ยานสำคัญนะครับเพราะเป็นคนสนิทของสจ.โต้งตอนตำรวจเข้าไปปิดล้อมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนสนิทคนนี้เล่าวินาทีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ให้ตำรวจฟัง ท่านผู้ชมลองฟังดูฮะ
เข้าใจพี่ออกมาก่อน มาเลยมาเลยครับพี่อย่าเพิ่งเข้าไปพี่ โอ้โหมันยิงไม่เหลือแล้วมันยิงด้วยโอโต้
อยู่ตรงข้างไหนมีอะไรส่งข้อมูลไปเลยมีอะไรส่งข้อมูลไปเลยผู้บาดเจ็บ
ไม่มันเข้าไปถึงก็มันปิดประตูหมดอ่ะปิดประตูฆ่าเลย ก็ไม่รู้มองไม่เห็นหรอก หลังนะหันหลังลงเดินกลับ ยิงจากบนเลยทะล่าใจ ผมมันนอนหงายท้องแล้วมันจะไปเหลือแล้วมันยิงด้วยออโต้อะ ปะป้าแล้วปาดเลย เหมือนต้องมีหมวกหลุมบนอ่ะ
นี่ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ปราจีนบุรีเลยนะ
ใช่แล้วและหลายคนก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่บ้านใหญ่ปราจีนบุรีปิดประตูฆ่า
แล้วยิงตามคำให้การของคนสนิทของสจ.โต้งเนี่ย ก็ควรจะเข้าไปคนเดียว ถูกปิดประตูและจังหวะที่กำลังเดินลงบันไดลงมาใช่ไหมคุณก้อย
ค่ะ
สาดกระสุนมาจากข้างบนเลย
ใช้คำว่าสาดกระสุนเพราะว่ามันเป็น10 นัด
ออโต้ ยิงใช้ปืนแบบออโต้ คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหญ่ปราจีนบุรีนะครับบ้านของคุณสุนทรวิลาวัลย์หรือว่าโกธรนะครับซึ่งเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นอยู่พรรคภูมิใจไทยปัจจุบันเป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรี ความสนิทสนมกันของทั้งคู่เนี่ยนะสจ.โต้งเนี่ยเป็นคนที่ดังมากเป็นมือขวาเลยก็ว่าได้ของโกธรแล้วก็เป็นลูกบุญธรรมด้วย